ในถุงมีทั้งขวดพลาสติกเก่า ขยะ แบตเตอรี่เก่า รองเท้าใช้แล้ว ปุ๋ยคอกไปจนถึงอุจจาระก็มีค่ะ ห่อมัดใส่ถุงแล้วก็ผูกลอยมากับบอลลูน ข้ามฟ้ามาตก เกาหลีเหนือส่งบอลลูนลอยข้ามฟ้ามาตกฟากของเกาหลีใต้ค่ะ ตกกันกลางกรุงโซลเลยนะคะ เขาบอกว่าตามสถานีรถไฟใต้ดินน่ะ เดินๆไปบางทีก็จะไปเจอถุงที่ผูกมากับเจ้าบอลลูนเหล่านี้ตกอยู่ด้วยซ้ำ ข้างในบอลลูนเป็นถุงขยะค่ะ ผูกห้อยแล้วก็ลอยข้ามฟ้ามา มีทั้งขวดพลาสติกเก่าเอ่ย แบตเตอรี่เก่ารองเท้าใช้แล้ว ปุ๋ยคอก แล้วก็อุจจาระก็มีนะคะถูกห่อมาแล้วก็มัดห้อยลอยมากับบอลลูน ลอยข้ามฟ้ามาตกฝั่งเกาหลีใต้ ตอนนี้รัฐบาลเกาหลีใต้ใช้วิธีคือการไปเก็บกู้ค่ะ คือปล่อยให้ลอยลงมาตกก่อน แล้วก็ไปเก็บกู้ซากมา ยังไม่ใช้การยิงตก เพราะกลัวว่ามันอาจจะมีพวกสารเคมีที่มีพิษอยู่ข้างในก็ได้ เก็บเสร็จก็จะถูกนำไปตรวจวิเคราะห์กันต่อ ซึ่งจนถึงล่าสุดขณะนี้ยังไม่เจอสารพิษแต่อย่างใด แต่ทางการเกาหลีใต้ก็ออกมาประกาศนะคะ เตือนประชาชนว่าห้ามแตะต้องเป็นอันขาด ถ้าเจอที่ไหนให้รายงานเจ้าหน้าที่โดยตรง เจ้าหน้าที่เขาจะเข้าไปเก็บกู้ค่ะ ในขณะที่น้องสาวของคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือออกมาบอกเลยบอกว่าบอลลูนเหล่านี้ถือเป็นของขวัญสำหรับเกาหลีใต้ ตอบแทนที่ฝั่งเกาหลีใต้นั่นแหละส่งใบปลิวเข้ามาโจมตีฝั่งเกาหลีเหนือก่อน เพราะฉะนั้นการส่งบอลลูนขยะเหล่านี้ถือเป็นเสรีภาพในการแสดงออก เบ็ดเสร็จณตอนนี้เนี่ยบอลลูนตกเข้ามาฝั่งเกาหลีใต้มากกว่า สามพันห้าร้อย ลูกแล้วนะคะจำนวนขยะทั้งหมดที่เขาเก็บได้เนี่ยเป็นหมื่นกิโลแล้ว คือมันมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จริงๆถามว่าก่อนหน้านี้เกาหลีใต้เคยไปส่งใบปลิวโจมตีหรือไม่ ก็มีจริงๆนะคะ เป็นนักเคลื่อนไหวหรือว่าจะเรียกว่าผู้แปรพักตร์แล้วก็มาอยู่ฝั่งเกาหลีใต้ มีความเคลื่อนไหวด้วยการส่งใบปลิวเข้าไปโจมตีฝั่งเกาหลีเหนือ เนื้อหาในใบปลิวของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการปลุกระดม ลุกฮือกันต่อต้านคิมจองอึนกัน นี่แหละค่ะก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ฝั่งเกาหลีเหนือไม่พอใจ จริงๆการส่งใบปลิวกันไปมาระหว่างสองเกาหลีมีมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ยุคสมัยที่ยังเป็นสงครามของสองเกาหลี ในสมัยนั้นเนี่ยการใช้ใบปลิวเหมือนสงครามจิตวิทยาค่ะ เนื้อหาในใบปลิวที่ส่งไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนให้ยอมจำนน หรือถ้าคุณเก็บได้เนี่ยพกแอบติดตัวมาเลยนะ แล้วข้ามมาอีกฝั่งเราจะรับรองความปลอดภัยให้ สมัยนั้นใบปลิวจะเป็นสีสดๆค่ะ สีแดงบ้างสีส้มให้เห็นชัด ใครเก็บได้ก็เอาข้ามฝั่งมาได้ หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม สองเกาหลีสงบศึกกันได้ ใบปลิวยังอยู่นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนหน้าที่ นำมาใช้เป็นการโฆษณาชวนเชื่อ คราวนี้เริ่มเป็นเนื้อหาเช่น อวดผู้นำ อวดความสำเร็จของประเทศ อวดความเจริญก้าวหน้า แล้วก็โจมตีผู้นำของอีกฝ่าย จนมาถึงปี สองพัน ค่ะ ที่สุดเหมือนจะเป็นข่าวดีจริงๆ เพราะว่าสองเกาหลีตกลงทำข้อตกลงร่วมกันได้ ว่าจะยุติทุกกิจกรรมที่เป็นการยั่วยุต่อกัน กิจกรรมยั่วยุมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือใบปลิวเหล่านี้ล่ะค่ะ อย่างที่สอง การเปิดลำโพงเสียงตามสาย คือเนื้อหาเวลาเขาพูดกระจายไปในลำโพงเหล่านี้มันเป็นการโจมตีอีกฝั่ง แล้วมันดังมาก ได้ยินไปไกลถึง ยี่สิบ กิโลเมตรเลย รวมไปถึงอย่างที่สามก็คือกิจกรรมทางทหาร เช่นการซ้อมรบในแนวชายแดน ปี สองพัน ทำข้อตกลงแล้วค่ะว่าสิ่งเหล่านี้จะหยุดอะไรที่มันไม่เป็นมิตร อะไรที่เป็นการยั่วยุ เราจะไม่ทำทั้งสองฝ่าย ปรากฏเชื่อไหมคะว่าหลังเหตุการณ์บอลลูนขยะ ข้อตกลงนี้ถูกยกเลิกแล้ว มันส่อเค้าจะบานปลายแน่นอนค่ะ สิ่งที่เคยตกลงกันว่าจะสงบสุขกลับถูกยกเลิกแล้ว มิหนำซ้ำหนักเข้าไปอีกค่ะ เพราะว่านักเคลื่อนไหวหรือว่าผู้แปรพักตร์ฝั่งเกาหลีใต้ ส่งบอลลูนกลับเข้าไปอีก ในบอลลูนนั้นมีอะไรบ้าง มีแบงค์หนึ่งดอลลาร์ ส่งไป สองพัน ใบ มี ยู เอส บี ซึ่งใน ยู เอส บี ใส่ซีรีส์เกาหลีไปให้ดู ใส่ เอ็ม วี เพลงเกาหลีเปเคป๊อปไปให้ดู และยังมีขนมช็อกโกพายที่ฝั่งนู้นถือว่าผิดกฎหมาย เพราะเป็นของทางชาติตะวันตก ส่งใส่บอลลูนแล้วก็ข้ามฝั่งไปให้ทางฝั่งเกาหลีเหนือบ้าง โอ้โห มันกลายเป็นการยั่วยุไปกันใหญ่เลยค่ะ เกาหลีใต้ตอนนี้บอกว่าจะกลับมาใช้มาตรการตอบโต้มากขึ้นกว่านี้อีก นั่นคือการกลับมาเปิดเสียงตามสายตามลำโพง ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เขาบอกว่าเปิดลำโพงเนี่ยจะหันหน้าพุ่งหน้าไปทางเกาหลีเหนือ แล้วความดังจะเอาให้มันไปไกลได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตร สิ่งที่จะเปิดมีอะไรบ้างในลำโพงนั้น เดี๋ยวจะเปิดข่าวต่างประเทศให้ฟัง จะได้รับรู้ว่าโลกเขาเคลื่อนไหวไปถึงไหนแล้ว จะเปิดข้อมูลประชาธิปไตยให้ได้ฟังกัน และ จะเปิดเพลง เคป๊อป ให้ฟังด้วย คาดเดากันไปต่างๆ นานาเลยค่ะว่าจะเปิดเพลงของใครให้ฟัง เกาหลีใต้เนี่ยมีข้อมูลว่าตอนนี้สามารถผลิตบอลลูนที่เขาเรียกกันว่า Smart Balloon ได้ด้วยนะคะ ลูกละ หนึ่งพัน เหรียญ แต่ลูกหนึ่งเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากมายกว่าบอลลูนขยะที่ฝั่งเกาหลีเหนือส่งมา เพราะเจ้าบอลลูนเหล่านี้มันจะมีเครื่องปรินเตอร์อยู่ในนั้น พอตกลงไปถึงปั๊บเครื่องปรินเตอร์ทำงานสามารถผลิตใบปลิวออกมาได้ หนึ่งพันห้าร้อย ใบในคราวเดียวกัน นอกจากนั้น Smart Balloon มี จี พี เอส ด้วยนะคะ สามารถ track ได้ว่าจุดตำแหน่งที่ไปตกเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง ทางเกาหลีใต้บอกเลยว่าบอลลูนเหล่านี้เนี่ยใช้ไฮโดรเจน แล้วก็จะสามารถแบกรับของน้ำหนักได้มากถึง เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม มีฐานรองใต้บอลลูนเพื่อป้องกันการกระแทกด้วย เขาบอกว่าวันดีคืนดีเนี่ย ช่วงที่ทิศทางของลมมันไปทางเหนือ ก็ปล่อยบอลลูนเหล่านี้ไป มันสามารถไปได้ไกลถึงประเทศจีนซะด้วยซ้ำ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าที่สุดแล้ว มันจะกลายเป็นสงครามบอลลูนระหว่างสองเกาหลี และไม่รู้ด้วยว่านับจากนี้ไปจากบอลลูนมันจะขยายความไปจนถึงความขัดแย้งที่รุนแรงมากกว่านี้หรือไม่ แล้วจะทำให้คาบสมุทรเกาหลีกลับมาร้อนระอุอีกครั้งหรือไม่ค่ะ กลับมาติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้กันได้ใหม่ทาง nippononline ทาง Dummies ที วี Thailand นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆ กาแฟอร่อยๆ ที่บ้านก้ามปู Tropical Cafe แล้วเจอกันนะคะ